ยังคงราดน้ำมันลงบนกองเพลิงอย่างต่อเนื่องนะครับ เช้าวันนี้ สิบสาม มกราคม หกเก้า เข้าสู่วันที่ สิบเจ็ด ของการประท้วงใหญ่ที่เกิดขึ้นในอิหร่าน โดนัลด์ทรัมป์โพสต์บอกเอาไว้เลยครับ มีผลทันทีครับ ประเทศใดก็ตามแต่ที่ทำธุรกิจกับอิหร่าน จะต้องจ่ายภาษีศุลกากร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆธุรกิจใดก็ตามที่ทำกับสหรัฐอเมริกาครับ และคำสั่งนี้ถือเป็นที่สุดนะครับ โดยอาจารย์กอบศักดิ์ภูตระกูลวิเคราะห์เอาไว้เพิ่มเติม สงครามเศรษฐกิจกับอิหร่าน ประธานาธิบดีทรัมป์สั่งเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ tariff กับทุกประเทศที่มีการค้าขายทำธุรกิจกับอิหร่าน หวังที่จะกดดันอิหร่านเพิ่มเติม ระหว่างสหรัฐกำลังชั่งน้ำหนัก เตรียมแนวทางต่างๆด้านการทหาร โดยเลือกใช้มาตรการกลุ่ม secondary tariffs ที่เคยนำมาใช้กับกรณีประเทศที่ซื้อน้ำมันจากรัสเซีย แต่ว่ารอบนี้จะกว้างขวางกว่ามากครับ ประเทศที่ค้าขายทำธุรกิจกับอิหร่าน ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกนำเข้า ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไร จะโดนเรียกเก็บภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ tariff เพิ่มเติมทันที ซึ่งเป็นการยกระดับมาตรการ sanction หรือว่าการคว่ำบาตรต่างๆที่มีอยู่ก่อนแล้ว จากเดิมเป็นรายคน รายบริษัท รายธนาคาร เฉพาะที่มีธุรกิจกับอิหร่าน สำหรับมาตรการรอบนี้ขอเพียงมีใครในประเทศที่ค้าขายทำธุรกิจกับอิหร่าน ทุกธุรกิจของประเทศดังกล่าว จะต้องจ่ายภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการส่งทุกสินค้าหรือบริการไปยังสหรัฐอเมริกา และจากที่ดูเร็วๆเบื้องต้น จีน อินเดียที่ซื้อน้ำมัน และประเทศที่อยู่รอบข้างอิหร่าน เช่น ตุรกี ปากีสถาน อิรัก ที่มีการค้าพรมแดน ทั้งหมดนี้มุ่งเป้าไปสู่การยุติการส่งออกสินค้าต่างๆ ไปที่อิหร่าน รวมทั้งสร้างปัญหาให้กับการส่งออกของอิหร่าน ซ้ำเติมวิกฤตเศรษฐกิจที่อิหร่านกำลังเผชิญอยู่แล้ว จากกรณีที่ค่าเงินเรียลที่ลดค่าลงกว่า ยี่สิบ เท่าในช่วงต้นปีนี้ให้ลุกลามขึ้นไปอีก แล้วจากมาตรการนี้แรงสั่นสะเทือนจากปัญหาการเมืองอิหร่าน จะเริ่มไม่จำกัดวงเพียงที่อิหร่านเท่านั้น แต่ขยายวงยกระดับออกไปยังประเทศต่างๆ และไม่จำกัดเพียงแค่การทหาร แต่เป็นทางเศรษฐกิจด้วย และอาจจะทำให้สงครามการค้าโลกที่ลงตัวไปแล้วพอสมควรกลับมาเป็นประเด็นส่งผลกระทบอีกรอบหนึ่ง แต่ก็มีนักวิเคราะห์บางสำนักที่มองต่างนะครับ ระบุว่าการที่ทรัมป์นั้นเลือกใช้มาตรการทางเศรษฐกิจในการกดดันอิหร่าน อาจจะเป็นการลดโอกาสที่ทรัมป์จะแทรกแซงการประท้วงในอิหร่านด้วยการใช้กำลังทางการทหาร ล่าสุดนี้ราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ย่อตัวลงมาครับ หลุด สี่พันหกร้อย ตอนนี้อยู่แถวๆ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้างครับ กับมาตรการล่าสุดที่ทรัมป์ใช้กับอิหร่าน